สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมไม่ได้เข้าครัวเป็นกิจจลักษณะนะ แต่ว่าผมจะมาลองทำไข่ดาวน้ำนะครับ ด้วยหม้ออเนกประสงค์ SCE Plus อันนี้นะครับ หม้ออันนี้มันจะมี สอง ชั้นเนาะ ก็คือมีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ชั้นล่างก็เป็นตัวหม้อเคลือบเซรามิกปกตินะฮะ อันนี้เราเอาไว้ต้มผัดแกงทอดอะไรก็แล้วแต่ต้มมาม่าต้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันเนี้ยเราเอาไว้นึ่ง ผมก็เลยอยากจะทดลองว่าระหว่างเราเอาไข่ดาวน้ำที่ทำแบบเนี้ยกับนึ่งอ่ะอันไหนมันจะดีกว่ากันอันไหนมันจะสุกเร็วกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะมีสองแบบนะครับอันเนี้ยเราจะเอาไว้ด้านล่างเพราะว่าอยากให้ผิวสัมผัสมันนะโดนน้ำนะครับมันจะได้แบบเขาเรียกว่ากระจายความร้อนได้ดีกว่าส่วนนึ่งอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้เนาะเราก็เอาใส่ตรงนี้เลยเพราะความร้อนมันอาจจะเข้าข้างบนเนี่ยนะครับสองใบเนี่ยผมทาน้ำมันเคลือบไว้เรียบร้อยแล้วนะกันมันติดนะครับไข่ไก่นี่ก็เป็นไข่ไก่อุณหภูมิห้องมาจากที่เดียวกันนะครับสองฟองเบอร์ศูนย์นะเดี๋ยวจะลองดูเนาะตอกไข่ ใส่ไว้เลย อ่าเคยลองทำที่มันเป็นอ่า ข้างล่างแล้วนะ ที่หมายถึงว่าเป็นหม้อข้างล่างอ่ะนั้นก็สะดวกดีนะครับประมาณสองนาทีก็ได้กินละ อ่าอันนี้คือสองแบบ เดี๋ยวด้านล่างผมจะใส่อันนี้นะครับ อันเนี้ย อืมแล้วก็ใส่น้ำไปด้วยเดี๋ยวใส่น้ำก่อน ใส่พอประมาณให้แบบถ้วยมันลอยได้อะประมาณนี้นะอ่ะ เสร็จแล้วแล้วก็อันนี้เนาะ อันนี้ถ้วยมันเหมือนจะสูงไปด้วยซ้ำไปนะครับปิดแบบไม่ค่อยสนิทแต่ก็เกือบเกือบสนิทนะอ่ะเสียบปลั๊ก ลอง อันนี้เอาความร้อนสูงๆเลยแล้วกันเนาะตอนนี้ผ่านไปประมาณสักสามนาทีแล้วนะไม่ขอดูนะ ข้างบนนี่เหมือนจะเริ่มใกล้ๆสุกที่จริงก็พอก็ได้นะ อ่า ข้างล่างนี่สุกแล้วนะครับ ข้างบนเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยถ้วยมันสูงเกินไปถ้าเป็นถ้วยแบบเดียวกันผมคิดว่ามันน่าจะ พอๆกันแหละใครจะเอาแบบนึ่งหรือว่าแบบต้มก็ได้แต่ข้างล่างอ่ะ ผมคิดว่ามันเร็วกว่าแน่นอนเนาะ อ่ะปิดแล้วนะปิด เนี่ยครับอันข้างล่างอ่ะ สุกเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวเอาไปใส่ถ้วยดีกว่าเนาะ ไปใส่จานให้ดู ร้อนมากๆอันนี้ที่อยู่ข้างล่างเนาะ อันนี้ขนาดทา ทาน้ำมันหน่อยหนึ่งแล้วนะ สุกไปเลยอะแบบไข่ดาวน้ำที่สุกไปเลยอะนะครับ ส่วนอันนี้ อึ๊บ อันนี้ยังเป็นน้ำอยู่บ้างเพราะว่าใช้แบบนึ่งนะครับ ใช้แบบนึ่ง เห็นไหมโอเค แต่ก็ แอบติดภาชนะอยู่บ้างนะเห็นปะ ยังเป็นน้ำอยู่บ้างนะครับนี่ อันนี้แบบนึ่งมันอาจจะ อ่า สองแบบ อันนี้คือไข่ดาวน้ำที่ได้จากหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์นะครับ SCE Plus นะครับอันนี้คือด้านบนอันนี้คือด้านล่างถ้าหากใครอยากได้ชัวร์ๆแบบเร็วๆเลยก็คือด้านล่างนะครับแบบนี้ด้านบนเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะรอหน่อยเนาะมันมันไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยที่จริงอะนะครับชัวร์ๆก็คือด้านล่างแบบนี้นะครับอ่ะ